สส้นทางที่เธอเดินอยู่นั้นฉันรู้ว่ามันไม่ได้ยงมีรู้ต้องลมต้องเหนื่อยลาต้องพบเป็นหายเท่าไหร่กว่าจะเจอจุดหมายที่อาจจะไกลสานไกลและไม่รู้ไม่ไรถึงจะสุด าจากที่เริ่มต้นจนวันนี้ทุ่มเทชีวิตมาเท่าไรต้องเสียใจและต้องผิดหวังมีสักกี่ครั้งที่เริ่มใหม่ว่าจะเจอจุดหมายที่อาจจะไกลแสงไกลและไม่รู้ไม่ไรถึงจะสุด i ah. I'm sorry. ที่เธอตั้งใจเอาไว้แค่ติรู้ว่าใจฉันนั้นมันคือ และขอขอบคุณนะคะคอรลาสตาจากมหาวิทยาลัยลังสิตค่ะพร้อมมากๆเลยค่ะคอิมพล์เป็นยังไงบ้างคะอลังการไหมคะอารมณ์ดิฉันอายะอายังอลังการงานสร้างมากอารมณ์ฟุ้งไปหมดเหมือนได้ดูละครเวทีของคุณบอยเทาคนเกียดใน,ในฉากที่พีคที่สุด <คร S 2> <อ>แล้วเขาเหมือนเขาเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งที่เหมือนเครื่องบินอะ่ะ<อ>เขาเหมือนเครื่องบินตอนนี้เขาเหมือนเครื่องบินลำใหญ่ๆที่ตอน วิ่งแบบฉวัดเฉวียนนะตอนลงนี้สมูทมากแลนดิ้งแบบโอ้โหขอบคุณโค้ชทีมครับโค้ชกล้องครับเพลงให้กำลังใจยิ่งใหญ่ขนาดนี้ผมก็ต้องยกให้คุณคนเดียวนั่นแหละขอบคุณครับโค้ชกล้องครับโค้ชโจยบอยครับเป็นยังไงครับพอใจกับผลงานไหมครับ โอ้โหคือตั้งแต่แรกที่เจอเขาในตอนบลายออดิชันนะครับผมมีความรู้สึกเสมอกับคนที่ร้องเพลงอลังการสไตล์โอเปร่าว่าเราจะเข้าถึงเขาได้ไหมเขาจะเข้าถึงเราได้ไหมอะไรเงี้ยคือเขาน่ารักมากครับเขาเปิดตัวเองตลอดคือให้ผมทําอะไรก็ได้นะร้องแบบไหนก็ได้ร้องป๊อปก็ได้ร้องตลกอะไรคือผมไม่มีถือตัวคือเขาทาให้คนร้องเพลงแนวเนี้ยใกล้ชิดกับเรามากขึ้นนะ่ะ mm. และสไตล์แบบเนี้ยคืออยากให้คุณ ช่วยกันร้องกันต่อไปนะครับคนไทยต้องการฟังนะครับเพื่อความรักของพวกเรานะครับผมขอบคุณคุจตอยบอยค่ะ